สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมา รีวิวนะครับ เสียงท่อ เสียงเดินเบานะครับ GSX L แปด นะครับ GSX พัน ปี สองพันสิบแปด นะครับ
GSX R พัน อัดสตาร์ทเลยไหมครับ
สตาร์ทเลยครับผม
อ้าวเดี๋ยวเดินใส่เกียร์ว่างครับ
แต่บึ้นคงไม่ได้นะครับผม อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวโดนนะครับ เดี๋ยวโดน หล่อมากเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อ่าพร้อมละ
พร้อมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังรอบเดินเบาเลยนะครับ โอ้ เป็นไงครับน้องๆ โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างนะครับผม สุดยอดไปเลยนะครับ L แปด นะครับของเรานะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ